สวัสดีครับวันนี้เราจะปลูกองุ่นกันองุ่นในวันนี้เป็นองุ่นสายพันธุ์อนูต้าซึ่งเป็นพันธุ์ที่ปลูกง่ายที่สุดนะครับให้เป็นองุ่นไร้เมล็ด แล้วตอนนี้ก็นิยมปลูกกันแพร่หลายนะครับสำหรับองุ่นนั้นเป็นพืชที่ เรียกได้ว่าเป็นไม้เลื้อยชนิดหนึ่งที่มีอายุหลายปีทีเดียวปลูกครั้งหนึ่งก็หลายสิบปีเลยนะครับอายุ เตรียมดินครับดินตรงนี้จะเป็นดินที่ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์นิดหนึ่งแล้วก็ผสมดินอันนี้เป็นดินปุ๋ยหมัก ผสมคลุกเคล้ากับดินเดิม เป็นองุ่นไร้เมล็ดซึ่งให้ผลค่อนข้างจะดก ครับอายุจากการสอบถามคนที่นำมาขายเขาบอกว่าปลูกสักประมาณ แปดเก้า เดือนก็จะให้ผลนะครับ ระยะเวลาที่เขาจะเลื้อยขึ้นไปนี่ก็เดือนกว่าแล้วก็จะเริ่มเลื้อยแล้วนะเริ่มหาที่เกาะแล้ว เอาละครับอันนี้น่าจะซ่อนมา เป็นดินอย่างที่เรียนให้ทราบนะครับดินตรงนี้จะเป็นดิน ร่วน ซึ่งมีไส้เดือนมีอะไรเยอะแยะแล้วครับ ก็เลยไม่ไม่ไม่ขุดเยอะ นะครับ ก็เป็นพืชที่ต้องการแสงแดดพอประมาณส่วนใหญ่เขาถ้าทำเป็นธุรกิจแล้วก็จะแถบนี้ ไร่องุ่นแถบนี้ก็จะสร้างโรงเรือนขึ้นแล้วก็ทำสลิงให้เขาได้เลื้อยนะครับ เราก็จะเป็น ปลูกไว้ต้นสักต้นหนึ่งก่อน รอดูก่อนนะครับว่าจะให้ผลผลิตแค่ไหนเอาได้มีต้นองุ่นสักหนึ่งต้นแล้วประจำสวน เรียบร้อยครับ น้ำก็คงไม่ต้องรดอะไรมากนะให้น้ำปกติเพราะตรงนี้เป็นมีสปริงเกอร์อยู่แล้วเช้าเย็นแต่ช่วงนี้หน้าฝนก็เลยไม่รดแล้วนะแต่เคล็ดลับของการปลูกองุ่น คนขายเขาบอกว่าเราต้องคอยหมั่นเช็คตามันถ้ามีตัวงอกขึ้นมาตามซอกของใบให้เด็ดทิ้งนะครับเพราะนั้นก็ต้องคอยมาดูแลดูต่อไปว่าผลจะเป็นยังไง เสร็จเรียบร้อย